เอาบอนอุ้มยุ่มคือคนปวกหมูทีนี่บ่
บ่
เอาบอนที่คือหางนาคนี่บ่ เอาบอนกักตาคือหางหงนี่บ่
บ่
เอาบอนถุงเงินถุงคำหอยนี่เนาะ
เออตรงนี้ละตรงนี้ละ
ดีเนาะ
ครับตรงนี้ละตรงนี้ละ
อืม
ง่ายครับถ้าแบบนี้นะ ขีดเส้นไว้ทางใต้แล้วก็ทำการจับดิ่งบ่แม่นจับดิ่งจับระดับน้ำไว้เป็นระดับก่อนแล้วเขาเจ้าสิทำการ ดึงเอ็นครับดึงเอ็นหาอีกเทื่อนึงครับผมเอามือนำบ่บ่เอามือนำก็เอามือเด้เอา แหม ขวดอันขวดเกรงใจนั่นน่ะเอาไหม เนี่ย ของมากเพิ่น กสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยครับ ตามมื้อนี้ครับผมจะพาไปยกเสาครับไปกับบ่าวแม็กคือเก่าครับคนเก่าคนเดิมครับเพิ่มเติมคือเล่นเกมไปสุดทางครับผมมื้อนี้บ่หลับเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ครับผมจะพาทุกท่านครับไปทำการยกตั้งเสาครับผมโอ้เสาซุมนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับตอนเวลาทำการนั้นเทกะรอเนาะตัวนี้พิเศษหลายๆเลยครับผมนี่ ตัวนี้พิเศษครับสั่งให้ติดเพจนะครับตั้งแต่ร้านไปเลยนะ อยู่ในร้านให้ติดเพจตอนเขาแบบ เหล็กอ่ะ <coughs> ตัวนี้ครับเหล็กที่ใส่นะครับเป็นเหล็กตัว เอ่อสิบสองมิลเอ้สิบสอง สิบสองมิลข้อย เอ่อ ดี บี สิบสอง เอส ดี สี่สิบ พิเศษครับในนี้ใส่เหล็กอยู่หกเซนครับผมต่อต้นเนาะ หกเซนบ่ได้รอบ่ได้ตอนรอบ่ได้อันนั้นให้เบิ่งเลย นี่ครับเหล็กก็เชื่อมครับเริ่มการเชื่อมแต้มนี่เห็นว่าห้อย ห้อยเชื่อมนี่ครับหกเซนคือจะเรียงแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเซนครับอยู่นี่เลยนะครับผมเป็นการเชื่อม เชื่อมไว้แล้วก็เข้าเข้าแบบเลยนะครับผมตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งไว้ทั้งเบิดนะครับเสาเฮือนใหญ่อยู่สิบสองต้นแล้วก็มุกหน้ามุกหลังอย่างละสาม นะครับผม ก็เอาไปแล้วครับมุกหน้ามุกหลังแล้วก็เสาเฮือนใหญ่หาต้นเอาไปแล้วเมื่อวานนี้ครับค่ำๆเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิเอาไปยกครับมื้อนี้มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อ มื้อสารวันดีอีกมื้อนึงนะครับผมเดี๋ยวจะเอาเสานะครับทั้งเบิดที่เหลือครับไปยกนะครับ ตอนนี้ก็มาเบิ่งครับเช็คสภาพครับว่าเสาดินบ่รถมีปัญหาหยังบ่ยางรั่วยางซึมบ่นะครับก่อนฮอดทางนะอันนี้ก็ประมาณครึ่งทางแล้วครับมาฮอดแล้ว พิกัดที่ยกนะครับอยู่ในที่บ้านไอ้ บ้านไอ้คำชมพูครับมันคำชมพูระหว่างรอยต่อคำชมพูกับบ้านไอ้นะไอ้ อ่าอย่างนะโซกามเนาะอยู่ระหว่างนี้นะครับผม จะเอิ้นว่าบ้านอย่างบ้านเราหยากับเอิ้นอีกแบบนึงกับบ้านเราหยาเนาะ อ่ะครับผมเดี๋ยวเดินทางครับผมว่า มันสิเป็นลักษณะใดเนาะหน้างานเนาะ ผมไปมาแล้วล่ะแต่ก็ต้องได้ทำการ ม้างผังตีผังออกแล้วก็เอารถเข้าไปจอดข้างในนะโอเคครับผมเดี๋ยวเดินทางกันครับผม เอาเนี่ยแหละครับผมนี่มาฮอดแล้วเนาะโอ้นี่เพิ่นเฮ็ดบล็อกเองมั้งนี่ สร้างกระถาแล้วเนาะครบแล้ว เดี๋ยวจะเอารถเข้าไปเทียบเลย อยู่ไสครับเสาเอกเสาโทเฮา หลุมหลุมนี้หลุมนี้กับอันหลุมพุ่นติ
เออก็หลุมนั่นน่ะ
แสดงว่าสไอ้สลับข้ามอันข้ามตัวนี้เนาะ
อ่าข้าม
ข้ามกลางแสดงว่าต้องเข้ารถเอารถเข้าสองหม่องเข้านี่กับหม่องพุ่น นะเดี๋ยวมัดอักมัดใส่กัน
เอา มาทางไหนมิ่นมาผีแม่ผีแม่ทางน้ำมันเจ้าของเพิ่น ปุ่นเต้าหัน พันไปบอกว่า ไปพุ่นบ่พัน
เอาฟังเด้อ เอาบอนอุ้มลุ่มคือโคนพวกหมูทีนี่บ่
บ่
เอาบอนที่คือหางนาคนี่บ่
บ่
เอาบอนกักตาคือหางหงนี่บ่
บ่
เอาบอนถุงเงินถุงคำหอยนี่เนาะ
เออมองนี่ละมองนี่ละ
นี่ละ
ดีเนาะ
ครับมองนี่ละมองนี่ละ
ดีดี
ดี
จะเฝ้ายามได้สองสามมือคนตั้งยาม
โอ้ตายแล้ว เฮ็ดได้มันมันสิบ่เหยก่อนบ่ซ่า
เฮ็ดคือเก่าบ่
เออ
เอาบอนที่สีคือหางนาคนี่บ่
บ่
บอนกักตาคือหางหงนี่บ่
บ่
ถุงเงินถุงคำหอยนี่บ่
เออมันนี่ละมองนี่ละ
เอาบอนคอยคามาโฮมนี่เนาะต้นนี่เนาะ
เอา โอ้ยังมีอีกบ่เดี๋ยวนี้โอ้นี่ละเอาเบิด
มาใส่หลายอันนี้ครับ ใส่กับบ่เอิด ผู้มาซอยมาหยัง
ดีขาลังมาห้อมมองนี่แหละ
เอาวันนี้เอาเสาเอกเราก็
อ่าขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผมเสาเอกเนาะต่อไปก็จะมีเสาโทสักย่านได้เรียนเข้าทางพุ่นอยู่ เพราะว่ายังมันบ่ถึงนะพี่น้องไง
โอ้ยได้วิดีโอยังเขากล้องไม่ได้ จ้าถูกเอา
อืม
ใส่ก่อน
อ่ะตีกัน
เอาตีก่อนค่อยใส่ระดับน้ำ เอา ขึ้นมาพี่
โอ้ยเดี๋ยวไว้แต่เหล้าแล้วเบียร์ไว้ให้
เอาไว้ได้แล้วดิ เอาดันไป
พ่อเลยเด้อ
ดันเสาดันเสาไปดันเสาไปมันสิบิดอ่ะนะว่าแต่ดันเสามันสิบิดหน้าเสามันสิบิด
นะอยู่ข้างหน้า
ดันเสาไปแล้วห้องซ้าย
เอาไปไปไปพอแล้วเพื่ออะไรพอ
อ่ะขึ้นไปแล้วครับห้าต้นครับพี่น้องเอ้ย เหลือเยอะเลยครับผมก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักสิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงครับประมาณนี้ครับ ก็ ยกสิบสิบโมงครึ่งครับผมสิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะยกครับยกตั้ง ก็เดี๋ยวสิไล่ยกไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้เพิ่นก็ขีดเส้นครับขีดเส้นไว้ทางใต้นะให้ง่ายครับได้แบบนี้นะ ขีดเส้นไว้ทางใต้แล้วก็ทำการจับดิ่งมาเป็นจับดิ่งจับระดับน้ำไว้เป็นระดับก่อนแล้วเขาจะสิทำการ ดึงเอ็นครับดึงเอ็นหาอีกเทื่อนึงครับผม เอาแค่มามันใกล้เคียงให้มันได้นะครับผม ถ้าลักษณะนี้คือผมว่ามันได้เลยแล้วนี่เพราะว่าทางใต้ก็ขีดเส้นไว้แล้ว ทางใต้ก็ขีดเส้นไว้แล้วทางเทิงก็ จับระดับน้ำไว้แล้วนะ ก็ว่ามันเกือบเป๊ะแล้วล่ะครับผม แล้วแต่เทคนิคแผนเทคนิคมันผมแบบนี้ก็เร็วรถเคียนให้กันครับผมแต่ก็เร็วเจ้าของสร้างครับไม่ได้มาแก้งานหลายนะครับผม โอเค โอเคครับขึ้นไปแล้วครับผม อะไรครับเบียร์ โอ้ <laughs> กินตายตายแดดมาดิแล้วโอเค มันมันสิตายแดด <laughs> แดดเที่ยงเปียงฟ้ามาดิ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้มัน วางวางจังหน่อยก่อน ให้มันวางจังหน่อยก่อนเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันสิอัน เดี๋ยวมันสิยกไปแล้วมันจะไปไปซ้ายไปขวา <laughs> เอาแล้วครับผมขึ้นแล้วครับอันนี้เป็นมุกหนาเนาะพี่เนาะมุกหนาครับเสายาวเสาใหญ่หนาหน้าเจ็ดคูณเจ็ดนะพี่น้องตัวนี้ก็เสายาวห้าเมตรนะ ตัวมุกหน้าครับสี่เมตรห้าสิบนะ ห่างกันห้าสิบเซนครับระยะห่างก็สี่เมตรนะสี่คูณสี่เมตรเนาะ นี่ครับขึ้นไปแล้วครับเสาหน้า หน้าเจ็ดคูณเจ็ดนะพี่น้องก็เฮ็ดได้คือกัน ฝรั่งอยากได้หน้าแปดพุ่น เมียบ่เอาก็เลย ก็เลยอันเอาหน้าเจ็ดสันเอาเลย แต่ว่าตัวนี้เป็นเสาหน้าหกครับหน้าหกคูณหกเสาหมกหน้าเนาะ เพิ่นก็อาจจะโอบโอบปูนขึ้นมาให้เป็นทรงคล้ายๆกับ เสาโซ่เนาะ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวผมทำการยกให้มาแล้วก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาอธิบายรายละเอียดให้ฟังทีหลังนะครับ โอเค ตามมาแม็ก รักนะ คัดปะ อย่ามันหักลักเปกเปก มาตัวสุดท้าย ดันมาเลยตีนดันมาเลย เอาตีนดันใช่เลยครับ เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง ฮะ ได้ปะ ได้ปะนี่ เอาครับผมก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับสิบแปดต้นนะพี่น้อง เสาเฮือนใหญ่สิบห้าเอ้ยเสาเฮือนใหญ่สิบสองเสา ข้างอีกหกนะครับผม อะไรคือยืนคัดแอลเบิ้งคักแค่สร้างนี่ <laughs> คือยืนคัดแอลคักเบิ้ง
เปรียบจัวไหมวะ
อ๋อ เสียจังไหนจัว เสียส่งจัวบ่ มันโมเดิร์นบ่
จัวจัวครับ โอ้ยก็อย่างนี้นะ ธรรมดาจัวมันอยู่พี่
อ่า จัวมาลงมาพี่วะ
จัวมันอยู่ต้นนี่นะต้นนี้นะฮะ
มา โอ้เป็นเป็น
จัวเป็นกระเทือนลงไปเพราะว่าเอาเคียนจัวไว้หันนะ
อ๋อ
ติดตาเบิ้งว่าจะว่า ป่าโอ้ยเห็นไหม
บ่กินสัตว์ใหญ่บ่กินเนื้อกินงัว กินแต่กินแต่ปลาซิวแล้วสินะ <laughs> ไม่ได้กินก็ได้
หมู อยากเป็นนางไก่คือยังนะเพิ่นน่ะ
เออหมูกับไปสร้างผุนเขาบ่กิน
อืม
อืม อืมเอาไปรถ
หมกอ๋อ
เอาไปหามันก็
เออ เออแผนกบ่กินเนื้อ
บ่กิน บ่กินเนื้อติเอา
เอา
ฮะถ้ามันสู้กินนี่มา
กูซื้อแต่เนื้อแล้วกู
ว่าไหมใช่ไหม
บ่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 ละ
ในบ่เปลือก
ยกแล้ว ตัวอะไรก็จะเอาเมื่อน้ำติเอา
เอาเนาะเอามาแล้ว
ฮะ
อืมมือ
ฮะ
เส้นนี้พอแล้วอันนี้เอาไปใส่นะ
โอ้ลีลาคือเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย กันเดนั่นแหละเนาะ ยังเมื่อน้ำบ่บ่เอาเมื่อน้ำก็เอาเมื่อเด้เอา แหม ขวดอันขวดเกรงใจนั่นน่ะเอาไหม
เอาไปรู้
เอาเอามือกันเลย
เมื่อรู้
เนี่ย ของมากเพิ่น แม็ก นี่อย่างหาหน้ามานี่ดู โอ้ยอันนี้ใส่กระเป๋าเสือเดี๋ยว
โอ้ยบุมีบุมี
โอ้ยตายแล้วอ้าวนี่นะครับเรียบร้อยครับผม นี่ครับผมเสาห้าเมตรนะพี่น้องเนาะ หัวขั้นที่เป็นสองสเต็ปนะครับผม เสานั้นก็สี่เมตรหน้าหกนะฮะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าแม็กก่อน เอ้ย นั่นนะเสียงปอบแป๊บนะ
อย่างคิดไปอีกเจ้าน่ะ
เสียง
คิดไปอีก
เมาแล้วนะครับ
ค่อยกินตานี่ นี่ ของดีเดี๋ยวกัดท้องนิดนึง
เออ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผม
ฝนตกเลยกว่า
เอ๊ะเดี๋ยวอะไรข้างหลังวะ ฮะ
ฮะ
เนี่ยข้างหลัง
โอ้ยมี คิดไปเอง คิดไปเองจ้า
บ่ลืมยังวะมือเด้อ
ไม่เอาคือแล้วไม่ง่ายนะ
ก็เรียบ เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับผม
ลืมละ
ก็
สถาน วันนี้
โอ้ยมันอาการมันออกเด้นี่นะ
เอากระถามไงว่าสายผ่านอยู่บอ้
เอ ยตายแล้วตายแล้วอ่ะโอเคครับผม
ไปไปไปคุยกันต่อ
สำหรับคลิปนี้ครับผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ โอ้ย บอแม็กเมาแล้วครับผมเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้เอาไปเก็บเลยครับผมอ่ะคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้ไหม
อืมสวัสดีครับ